นี่อันนี้ก็คือของจริงจริงๆ18
อันนี้หนูซื้อมาลูกกี่บาท
บาท
อืม
นี่ค่ะทุกคนช่างคิดสนุกมาแล้ว วันนี้นะคะก็คือนี่ไปซื้อ เป็นเยลลี่ รูปอะไรอะสตรอเบอรี่มานะคะ จริงๆมันมีหลายแบบมากเลยนะ เป็นแบบว่าลูกบอลลูกบาสแล้วก็เยลลี่ลูกตานะคะ แต่ว่าเยลลี่ลูกตาที่เคยซื้อมามันหมดนะคะ แล้วก็ลูกบาสไอ้อะไรมันก็หมดนะคะ เหลือแต่เป็นรูปอันนี้นะคะ เดี๋ยวคราวหลังเราจะซื้อมาทั้ง3อันเลยนะคะ อุ้ยมันปิ้นอ่ะ อุ้ยมันปิ้นอ่ะ นี่ น่ากลัวจุง
โอ้โหแม่คิดว่ามันเป็นไอ้นั่นด้วยข้างนอกมันเป็นแค่ตกแต่งแค่นั้นเฉย
แล้วของจริงคือเปรี้ยวมากบอกก่อนเคยกินของเยลลี่ลูกตามาแล้ว ของแท้แบบของแท้ของแท้แบบของแท้
ของแท้แบบของแท้
ไอ้ที่เรารีวิวอันนั้นมันคือของปลอมค่ะของปลอมค่ะทุกคน
มีของ ใช่เหรอลูกตั้งแพง
ใช่จริงๆ
โอ้โหอันนั้นเราซื้อมา ลูกตั้งหลายบาทจะเป็นของปลอมได้ไงไม่ใช่มั้ง
ใช่แม่เขาอันนี้ราคาเฉยๆ อ้าวนะ เอ้าไม่มีไส้เหรอเนี่ยนะ
อ่า ไหนใช่ เดี๋ยวตะแคงมันไม่เป็นไงล่ะเปรี้ยวไหม
ก็ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่
แต่แม่ว่ากลิ่นมันหอมอะกลิ่นหอมเหมือนสตรอเบอรี่เลย
อันเนี้ย มันจะเหมือนเป็นแยมสตรอเบอรี่ที่มันไม่เปรี้ยว
อ้าวแล้ว
เดี๋ยวคราวหน้าไปซื้อเยลลี่ลูกตามาให้ดูทุกคน เปรี้ยวแบบเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยว
แต่อันนี้ไม่เปรี้ยวเหรอ
ใช่
อ้าวทำไมอะ แล้วมันอร่อยไหมไอตัวเยลลี่
มันจะ หอมหอมนุ่มๆเลย
แต่แม่ถ่ายอยู่แค่ตรงนี้แม่ว่ากลิ่นมันหอมนะได้กลิ่นหอมเลยอะกลิ่นหอมสตรอเบอรี่เลยอะ
ใช่ ใช่ เหมือนเห็นเขา บอกมาคือต่อเขาบอกว่าเดี๋ยวจะออกอันใหม่เป็นเมลอน
เหรอโอ้โหเมลอนต้องกลิ่นหอมแน่เลย
ใช่
แค่ถ่ายแค่ตรงนี้ได้กลิ่นหอมสตรอเบอรี่เลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
เปรี้ยวจังเลยอ่ะ
เอาลองกินแบบไม่ต้องทำหน้าเปรี้ยวสิ
โอเค
ไม่ให้เขารู้ว่าเราเปรี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวนะ คำเหรอ มีแอบตาปิด
เราสั่งไอ้เยลลี่ เดี๋ยววันหลังเราสั่งเยลลี่ลูกตาเราให้กินคนละคำ แต่ละคนห้ามทำหน้าเปรี้ยวโอเคไหมคนไหนทำหน้าเปรี้ยวจะต้องโดนปะแป้งโดนปรับแพ้เอาไหมแบบนั้นไหม
หนูว่าน่าจะโดนคนแรกอะ
เอาแบบนั้นไหมคลิปต่อไปโอเคเนาะ
โอเคค่ะ
เอองั้นคลิปนี้แค่นี้ละกัน <laughs> นี่มันหายเปรี้ยวอีกเนี่ย
อ่ะเอาเป็นว่า ขอเขียวก่อนทุกคน เหรอโอเค เอาเหมือนมึน เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Kids Snook ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ